น้อยยังไงซีเล่า
โอ้โหใครเป็นคนคิดคำนี้ฮะ ใครเป็นคนคิด
เหมือนเกลียดคือได้ยินนั่นแหละแต่ถ้าถามเหมือนไม่ได้ยิน
ร้อนเงินเหรอครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อน
เออยังไง
จริงๆแล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นร้อนเงินครับผมแต่ว่าหน้าที่ของนักแสดงคือเราก็ต้องทำผลงานไปเรื่อยๆนะครับผมก็จริงๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าสัญญาใจกับทางพี่นกแห่งเมเจอร์ด้วยนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
โดยที่ว่าแบบเราก็ร่วมงานกันมาแล้วตั้งแต่อีหล่าเอ๋ยอะไรเงี้ยครับ
อืม
จนมาถึงเรื่องนี้ก็ เหมือนฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็มีงานก็เรียกมาทำงานกันอะไรเงี้ยครับ
งานแน่นใช่ไหมปีนี้
จริงๆมันก็เหมือนเดิมแล้วครับ ก็เรียกว่าแน่นแหละครับแต่ว่ามันก็แต่ก็คือเราส่วนใหญ่เราเป็นนักแสดงเนาะเราก็จะมีงานถ่ายทำอย่างเดียวอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเป็นหลักๆอยู่แล้ว
แสดงว่าปีนี้จะได้เห็นหน้าตูมตามตลอดทั้งปีเลยทั้งจอแก้วจอเงิน
เรื่อยๆนะครับจริงๆหนังมันก็ยังเหลืออีกสองสามเรื่องที่ยังไม่ได้ฉายอะไรเงี้ยครับที่กำลังรอคิวอยู่แล้วก็ อันนี้ก็ถ่ายใหม่แล้วก็มีละครครับผมไม่ว่าจะเป็นทางช่องวันทาง Workpoint ด้วยอะไรเงี้ยครับ Workpoint เนี่ยกำลังจะมาด้วยครับ
หนังตอนนี้มีทั้งหมดกี่เรื่องสลัดต่างมา
หนัง ที่ถ่ายตอนนี้ก็ถ้ารวมเรื่องนี้ก็3เรื่องครับ3เรื่อง
และที่ยังไม่ออนอีก
ยังไม่ฉายอีก2ครับ <laughs> ใช่ครับ
โอ้ มันมีเสน่ห์แค่ไหนทำไมเราถึงแบบว่ารับหนังเยอะขนาดนี้
มันเป็นงานครับคือนักแสดงผมเป็นนักแสดงอะเนาะผมก็แบบ ทำงานแสดง ทุกแขนงแหละอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือละครอะไรเงี้ยก็ทำอยู่แล้วครับเป็นงานหลักของเราครับ
แต่ถ้าเป็นบทบาทแบบว่าเหมือนถ้าเป็นหนังอีสานนิดนึงก็จะคิดถึงตูมตามเป็นโจทย์แรก
ถ้าช่วงนี้เนาะถ้าช่วงนี้ถ้าเป็นหนังอีสานอะไรเงี้ยก็จะติดต่อมาเยอะครับแล้วก็โดยปกติแล้วเวลาที่ ทำงานเนี่ยในช่วง2-3 ปีก่อนหน้านี้จนถึงวันเนี้ย ก็เป็นงานทางภาคอีสานทั้งนั้นเลยครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะต้องฝึกภาษากันอยู่เยอะเหมือนกันครับใช่ฮะแอบงงงงงงง
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
<laughs> เอาไม่จริงผมเป็นคนอีสานครับผม
เออจริงๆมันยากไหมด้วย character มันก็เป็นเหมือนว่าต้องพูดอีสานแต่ว่าหลายๆเรื่องมันก็จะคล้ายๆกันมันต้องเล่น
ครับ
character ยังไง
โอ้แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้มาในบทบาทแบบคนร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกหลานในวงอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับมาบริหารวงใหม่อะไรเงี้ยเราก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเนียบอะไรเงี้ยครับในเรื่องนี้เราก็จะมันเป็นความสนุกสนานเป็นเขาเรียกว่าเป็น comedy ครับ เวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องมี conflict ระหว่างตัวละครนะครับมีเรื่องขัดแย้งกันมีปัญหาอะไรกันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทุกคนน่าจะหมั่นไส้พอดูกันในเรื่องนี้
แต่เสียดายไหมเราไม่ได้โชว์ลูกคอเลยอะไรเงี้ย
ลูกคงลูกคอเหรอครับไม่เป็นไรครับ <laughs> พักพักบ้าง <laughs> ครับผม
เคยเก็บเงินเยอะเนี่ยเพื่ออะไรเป็นสินสอดเหรอ
เงินเป็นสินสอดไหมจริงๆมันก็เพียงพออยู่นะฮะ <laughs>
พอคนรวย
เกือบแล้วไม่ถามอะไรงั้นอ่ะ
อันนี้คือถามเอาฟินตัวเองหรืออะไรเนี่ย
จริงๆมีไหมมีคนแซวว่ารับงานเยอะเหมือนเอาเงินไปขอภรรยา
ผม ทำงานเยอะอยู่แล้วผมทำงานเยอะเป็นปกติอยู่แล้วครับไอ้เรื่องทำงานเนี่ยเราทำงานเยอะเป็นปกติอยู่แล้วครับผม
คนรอบข้างเราแซวบ้างไหม
ก็แซวปกติแหละคือจริงๆก็ร่วมยินดีมากกว่าครับว่าเรามีความรักอีกครั้งอะไรเงี้ยครับ ครับผม
หลายคนเลยสงสัยว่าทำไมเราไม่ค่อยลงรูปคู่แฟนเรา
ไม่ค่อยลงรูปคู่แฟนผมเนี่ยนะไม่ค่อยลงรูปคู่แฟน ไม่ใช่หรอกผมเป็นคนถ่าย
เออ
แล้วการที่ผมจะถ่ายคู่กันเนี่ย มันยากมากเลย
เออ
ใช่ไหมมันต้องตั้งกล้องอะไรเงี้ยผมก็ว่ามันแบบผมว่ามันเป็นเรื่องยากอ่ะเพราะฉะนั้นก็สลับแล้วกันให้เขาถ่ายผมถ่ายเขาอะไรเงี้ยอย่างนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ก็ลงในโพสต์เดียวกันอะไรเงี้ย
เพราะหลายคนสงสัยกันว่าเอ๊ะทำไมไม่ลงเลยเพราะอาจยิ่งแบบว่ามีเรื่องงานแต่งเขายิ่งก็น่าจะลงรูปเยอะๆเลย
โอ้ยคนรักกันไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นหรอกเออมันไม่จำเป็น
เพราะว่าพี่ไม่มีรูปประกอบข่าว
อ๋อ ขอผมดิ ขอผมสิ
เออไดเรกไปได้ป่ะ
ขอผมดีๆขอผู้จัดการก็ได้เขามีรูปเยอะ
เออ เออ
เออ
จริงๆเขาลงเยอะมากแล้วฝ่ายหญิงอะ
จริงๆก็เราไม่ค่อยได้อะไรกับ Instagram ขนาดนั้นครับคือที่ผมลงรูปเนี่ยด้วยเหตุผลหนึ่งคือว่า เราไปเที่ยวเราทำงานถ่าย YouTube อะไรเงี้ยครับตามสถานที่ท่องเที่ยวเราก็ถ่ายรูปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วรูปมันมีเยอะครับเก็บไว้ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมมากมายอะไรเงี้ยก็เอามาลงอะไรเงี้ยครับ
หรือว่าเก็บไว้ใช้ในงานแต่งไง
ใช่ แบ่งปันให้ดูเป็นพรีเวดดิ้งเหรอ
เออ
น่ารักดี
เพราะหลายคู่เขาจะแบบอวด moment ความหวานก็จะเป็น
เส้นทางความรักกว่าจะมีวันนี้
ก็จะเป็น feel แบบก็จะเป็นหนุ่มคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากได้ฉายานี้หรอก
ครับ โอ้แค่นี้คนเขาก็ ว่าผมคลั่งรักเกินไปแล้วฮะ ลงผลงานกันบ้างเฮ้อะอะไรเงี้ยเนาะอะไรเงี้ยให้คนไปดูผลงานกันบ้าง
แล้วจริงๆพอคนพูดมาอย่างเงี้ยพอพี่ถามอย่างเงี้ยเราคลั่งรักจริงนะ
คลั่งรักครับ ผม <laughs> เอ้า ก็เรารักเขาเราก็ต้อง
ขอบคุณ
<laughs> ก็เขินอะไรกันครับเขินอะไรกันครับ
แต่งเสาร์นี้หรือเปล่า แต่งเสาร์นี้หรือเปล่า
<laughs> ไม่คือเรามีความสุขครับ
นี่แต่งแล้วนะ อยากเป็นอะไร
คือเราก็แค่รู้สึกว่า <laughs> เวลาที่เรา มีคนที่เรารักอะไรเงี้ยเรามีความสุขเราควรจะนำเสนอความสุขออกไปครับเพราะว่าการอยู่ตรงเนี้ยการเป็นนักแสดงการเป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเราต้องคิดให้ดีแหละ คิดให้ดีในสิ่งที่จะนำเสนออะไรออกไปเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องความสุขเป็นเรื่องของสิ่งที่มันเป็น positive อยู่แล้วผมก็ไม่ได้แบบติดขัดอะไรอะไรเงี้ยครับก็ไม่ มันก็ดีนะเพราะว่า เรารักใครเราก็ชัดเจนเราก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่ชัดเจนเหรอเราอ่ะ
ขอให้มีก่อนนะ
โอ้ย
เออโอเคค่ะ
มีเยอะเรื่องไม่ที่แต่ว่าไม่บอก
<laughs> มีแต่ไม่บอกงี้
ไม่รู้ว่าคนไหนเป็น
มันออกสื่อกันได้ปะตรงเนี้ย
ไม่ดีไม่ดี <laughs> ครับผม
เออโอเค
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
ครับผม